มีประเด็นร้อนมาให้ขาเผือกมุงอีกแล้วค่ะ หลังมีเพจดังเมาส์ถึงคู่รักดาราคู่หนึ่งที่ส่อแววมีปัญหา เพราะขยันลบรูปซ่อนรูป บอกเลยว่าคำใบ้ชัดมาก จะเป็นคู่ไหนมาฟังกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปีชงของวงการบันเทิงสุดๆ เพราะมีข่าวรักๆเลิกๆ มาให้ชาวเน็ตหูผึ่งตามเผือกตลอด ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอย108ก็ได้จุดประเด็นให้ได้ว้าวุ่นเล่าถึงคู่รักดาราคู่หนึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่น่าจะมีปัญหากัน เพราะทั้งลบรูปซ่อนรูป แต่ก็ไม่แน่ใจว่าการลบๆซ่อนๆเนี่ยจะหมายถึงการเลิกราหรือว่าแค่งอนกันเฉยๆ ด้านลูกเพจขาเผือกก็ไม่พลาด แห่เม้นรัวๆว่าจะใช่คู่รักดาราที่ฝ่ายชายชื่นชอบต้นไม้หรือเปล่านะ แถมช่วงต้นปีมานี้ทั้งคู่ก็มีข่าวลือเลิกเงียบกันอีกด้วย เอาเป็นว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่พุ่งเป้าตรงไปที่คู่ของนางเอกสาวเอสเธอร์และพระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิกันเพียบ แต่งานนี้มีพลิกนิดหน่อยค่ะ เพราะทางข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้หาข้อมูลมาแล้วว่าไม่ใช่คู่ของหนุ่มเคนกับสาวเอสเธอร์จ้า เพราะคู่นี้มีการลบรูปซ่อนรูปกันมานานแล้ว พร้อมบอกอีกว่าเอสเธอร์กับเคนอยู่ในช่วงวัดใจ 3 เดือน มีแว่วๆว่าอาจจะไม่มีการพัฒนาต่อ แต่ทั้งนี้คู่ของหนุ่มเคนกับสาวเอสเธอร์ก็ยังไม่ใช่คู่ที่เจ๊มอยโพสต์ถึงอยู่ดีจ้า ซึ่งทางคู่รักดาราที่ทางเจ๊มอยไปสืบมานั้น มีการหย่อนหรือแง้มๆคำใบ้มาแล้วว่า เป็นคู่ของนางเอกออ่างกับไฮโซออ่างจ้า งานนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะจ๊ะเพราะได้ไปส่อง IG ฝ่ายหญิงมาแล้ว ก็พบว่ารูปวันเกิดของฝ่ายชาย กับรูปวันครบรอบที่เคยลงไว้นั้น น้องนางเอกลบหรือว่าซ่อนไปหมดแล้ว เหลือเพียงรูปคู่ไม่กี่รูป แถมรูปคู่ก็ลงไว้ตั้งหลายเดือนก่อน เท่านั้นไม่พอยังเพิ่มความน่าสงสัยไปอีกค่ะ เมื่อลองไปส่อง IG ของฝ่ายชายแล้วก็พบว่าทางไฮโซหนุ่มนั้นได้ลงรูปถ่ายแบบไป แต่ที่ไม่ปกติก็คือทางนางเอกไม่ได้มี react มากดหัวจงหัวใจหรือเข้ามาคอมเมนต์อะไรเลย แบบนี้มันผิดสังเกตหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ว่าแค่งอนๆกันเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้คู่รักคู่นี้ก็มีข่าวทำนองนี้มาหลายรอบ รอบก่อนที่งอนกัน ทางฝ่ายชายก็ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาง้อ จนทำให้นางเอกใจอ่อนยอมคืนดีกันมาแล้ว เอาเป็นว่าสรุปแล้วคู่รักคู่นี้เลิกกันจริงหรือเปล่า หรืออาจจะแค่งอนกันเฉยๆ เรื่องจะเป็นยังไง ชาวเน็ตทั้งหลายก็คงต้องรอดู หรือรอเจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ